มาแล้วนะ
นี่เป็นพิธีการเผาศพพระอาจารย์ไชยยศชัยโสที่
ก็ผีที่อยู่ในตัวญาติโยมนั่นแหละ
ศูนย์พุทธธรรมหนองฮ่อ
โดยเฉพาะผีหกตัว
จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีเสียงของท่านอาจารย์ไชยยศ
ผีตัวที่หนึ่งชอบสุราเป็นอาจิน
อัดมาจากไต้หวัน
ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร
ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเป็น เสียงประกอบโดยที่ท่านทราบว่า
ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาล
ตัวเองเนี่ยจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน
ก็จะบันทึกภาพและเสียงไว้
ผีที่สามชอบดูการละเล่น
แล้วก็จะเป็นการแสดงธรรมโดยที่ตัวท่านเอง
ไม่ละเว้นบาคับละครโขน
แสดงวันนี้วันที่มีคนมาร่วมงานศพ
ผีที่สี่คบคนชั่ว
เป็นจำนวนมาก
มั่วกับโจร
ทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับเสียงจริงจากท่าน
หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน
เป็นบรรยากาศการเผาศพอย่าง
ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร
ยุคพุทธกาล เป็นเสียงจริงของท่านเองที่
สารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น
แสดงธรรมให้ลูกศิษย์
ผีที่หก ชอบเกียจค้าน
และผู้รู้จัก
การทำกิน
ได้ยิน
มีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ย นี่คือผีที่ญาติโยม พุทธบริษัทท่านทั้งหลายต้องเผากัน
มีพระเป็นผู้ที่คอยดูแล การเผาศพ
ไม่ใช่ว่าเผาอาตมาเลยบอกมาเผาผี
ให้ สอดคล้องกับสมัยพุทธกาล
มาเผาศพอาตมาเท่านั้นร่างกายอาตมา นะ นั้น ถ้าโยมได้เผาผี โยมมาวันนี้ ท่านทั้งหลายที่มาวันนี้ ก็จะได้รับประโยชน์จากการมาวันนี้ ไม่อย่างนั้น อุตส่าห์ เดินทางมาบางท่านมาจากไกลๆ
มีพระคอยควบคุมการเผาให้
มาเพราะคิดถึงคุณงามความดี
สุภาพเรียบร้อยแล้วก็
ที่อาตมาทำไว้
สมบูรณ์
แต่ถ้าไม่ได้เผาผีออกจากร่างกาย
อันนี้ ผู้คนเริ่มกลับไปจำนวนมากแล้ว
คุณงามความดีที่อาตมาทำ
หลังจากเสร็จงานก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ช่วยกัน
ไม่น้อมนำเอาไปทำบ้าง
เก็บกวาดไม่ว่าจะเป็นเต็นท์โต๊ะ
มันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิต
เก้าอี้ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ไม่มีเศษขยะตกค้าง
ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับการมา เพราะมาวันนี้อย่างดีก็ได้รับแจก ซีดี ดี วี ดี ไปบ้าง ซึ่งมันก็ จะไม่มีคุณค่าอะไรถ้า เราไม่ เรียนรู้และเอาไปปฏิบัติ การปฏิบัติเป็นเรื่องใหญ่ นะ ก็บอกทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ทำ
ระหว่างที่ดูการเผาศพของท่านไปก็มีเสียงของท่าน
คือถ้าเราไม่ทำไม่ปฏิบัติ
เปิดคลอไปด้วยให้อนุสติ
มีอาหารเราไม่กินมันก็ไม่อิ่ม
ให้กำลังใจแล้วก็ให้พลังกับผู้ที่มาร่วมงาน
นั้น ท่านผู้รู้แต่ว่าธรรมะใครทำใครได้
ที่จะ มีแรงกระตุ้นที่จะให้ทำความดี
คือเราปฏิบัติเราก็จะได้รับประโยชน์เราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้รับประโยชน์
ตามรอยของพระอาจารย์ไชยยศต่อไป